สวัสดีครับ ผมจิ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับ วันนี้มานำเสนอขายบ้านมือสองนะครับ ประชาอุทิศ119 หมู่บ้านทัศนีนิเวศ2นะครับ อีกกี้นี้เราได้มีการแผนให้เห็นบ้านเล็กน้อยแล้ว แต่ตรงนี้ที่เราจะโชว์เนี่ย เราจะโชว์ว่า บ้านเก่าเนี่ย หน้ากว้าง8เมตรเต็มๆ พร้อมรางระบายนะครับ สวยงาม แล้วก็บ้านที่ผมขายนะครับ ก็คือขนาด 19.6 ตารางวานะครับ เป็น หลังมุมนะครับ หลังมุมแล้วก็หลังริมนะครับ หน้ากว้าง 4 เมตร จอดรถข้างในได้1คันนะครับ แล้วก็ด้านข้างยาว 11 เมตรนะครับ จอดรถได้อีก2คันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวบ้านกันครับ ว่าบ้านมือสอง บ้านเก่าเนี่ยมีข้อดียังไงบ้าง เพื่อเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจอ๋อ สามารถที่จะซื้อบ้านมือสองก็ได้นี่นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านมือหนึ่ง เซฟเงินไปได้เพียบเลยครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ครับ ตอนนี้ที่ผมพามาเนี่ยก็คือหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านไม่มีทรุดนะครับ นี่ก็คือว่าถ้าพี่หรือเพื่อนๆซื้อไปนะครับ ก็ยังไงอะ ไม่ต้องไปทำแล้วครับไปข้างหน้า ทำนิดหน่อยครับ ทาสีใหม่ ขัดใหม่นะครับ อันนี้ขัดใหม่ แค่นั้นเอง เปลี่ยนประตูรั้วนะครับ ประตูมันอาจจะแบบผุไปบ้างก็ทำได้นะครับ นี่ลักษณะข้อดีของบ้านเก่านะครับ ราคาก็ไม่แพง แล้วก็ห่างจากถนนใหญ่แค่ 200 ประมาณ 200 เมตร เมื่อกี้ผมจับมา 200 เมตรพอดี ราคาประมาณล้านกัน 1 ล้านกลางๆ ไม่ถึงล้านห้า อยู่ถนนประชาอุทิศ 119 ซ้ายมือออกไปก็เป็นทางด่วนนะครับ ขึ้นทางด่วน เป็นบางพลีสุขสวัสดิ์ ขวามือก็ออกไปเป็นตลาด 61 แล้วก็มีโลตัส แม็กแวลู ถามหน่อยเถอะครับ อย่างนี้ราคาไม่ถึงล้านห้า น่าซื้อไหมครับ แล้วก็อันนี้แค่โปรยนะครับ แค่โปรย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในบ้านต่อ ตามกันมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายเข้าไปว่าข้างในเนี่ยมีจุดขายอะไรบ้าง เบื้องต้นเลยครับ ประตูไม้แท้ เจ้าของบ้านเนี่ยเขาไปซื้อมาจากกรมราชทัณฑ์เลยนะครับ ก็คือสมัยเนี้ยหาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีด้วย หมู่บ้านไหนทำขายอย่างนี้ อันนี้ถือว่าเป็นของแถมของดีหนึ่งชิ้นแล้วนะครับ ในบ้านนะครับ ความยาว จากประตูบ้านถึงสุดตรงทางเข้าห้องครัวนะครับ ลึก8เมตรนะครับ8เมตร แล้วก็หน้ากว้างที่เห็นนะครับ มองด้วยสายตา4เมตรนะครับ ก็เท่าหน้าบ้านแหละ4เมตรนะครับ แล้วก็มีหน้าต่าง1 2 3 4 4บานนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องนะครับ ไม่ได้ปูยางนะครับ ไม่ใช่กระเบื้องยางด้วย นี่ โอโถงนะครับ น่าอยู่เชียวนะครับ แล้วก็ ไหนๆก็พูดแล้วก็บอกว่าห้องครัวก็ประมาณ 91 ประมาณ3เมตร ห้องครัวนี้ประมาณ3เมตร แล้วก็เป็นซิงค์ล้างจาน2ซิงค์นะครับ แล้วก็ตัวห้องน้ำนี่ก็สุขภัณฑ์ก็มีของชักโครกนะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ของผู้ชายด้วยในการทำปัสสาวะนะครับ ก็มีเรียบร้อยเลย ดูทันสมัยนะครับ ไม่ล้าหลังนะครับ ตรงนี้บันไดนะครับ ไม้แท้แผ่นเบ้อเร่อเลย ไม่ชันด้วย บันไดไม่ชัน แล้วก็ กี่ฟุตเนี่ย1 2 3บันไดประมาณ4ฟุตนะครับ ผมจะให้ดูบ้านสมัยเก่าเนี่ย พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะต้องมีห้องโถง นะครับ ไว้ ทำนู่นนี่นั่น เพราะว่าที่พื้นที่มันเหลือ ซ้ายมือผมเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำแล้วก็นู่นยังมีพื้นที่เหลือๆตัดต่อไปทางซ้ายมือก็เป็นหนึ่งห้อง ขวามือก็เป็น1ห้องนะครับ นี่ด้านในมีระเบียงด้วยนะครับ เรียกว่า พื้นที่เหลือเฟือ ราคาย่อมเยา ใกล้ถนนใหญ่เพียง200เมตร ซื้อบ้านมือสองกันดีกว่าครับ นี่คือระเบียงหลังบ้านนะครับ นี่ เบ้อเร่อเลย ถ้าเป็นบ้านสมัยใหม่ก็ต้องเป็นเหล็กชั้นอ้อยบางๆ อันนี้ก็เป็นบัวซีเมนต์หล่อนี่ปูน ประตูไม้สัก ไม้แข็งข้อดีนี่ อยู่กับฝน อยู่กับแดด ไม่พังครับ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพอขึ้นไปจากระเบียงตรงนี้ซ้ายมือเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ชั้นบนมี2ห้องนะครับ แล้วก็1ห้องน้ำ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ นี่คือ ห้องด้านหลังของบ้านนะครับ ใหญ่ไหมครับ ก็ใหญ่ขนาด วางเตียง6ฟุตได้นะครับ เป็นแบบครอบครัวหนึ่งได้เลย พ่อแม่เนาะอยู่ได้ อยู่คนเดียวก็อยู่ได้ นะครับ แต่อยู่3คนอาจจะอยู่ได้แต่อาจจะอยู่แบบฟิตนิดนึงนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้น เก็บเงินสร้างครอบครัว แนะนำครับ บ้านลักษณะนี้ ทำให้เราข้อดีก็คือ มันทำให้เราไม่เจ็บตัวมาก มีเงินเหลือด้วย ไม่ต้องซื้อของแพงนะครับ นี่คือข้อดีของบ้านหลังนี้ครับผม ต่อมานะครับก็คือห้องเมนก็คือเป็นห้องหลักของบ้านหลังนี้นะครับ ก็มีความลึก 6 เมตรนะครับ แล้วก็กว้าง 4 เมตรนะครับ แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านด้วย มีหน้าต่างนะครับ ห้องใหญ่มากนะครับ อันนี้ วางเตียง 6 ฟุตได้สบายๆ เรียกว่า แล้วก็วาง built-in ได้อีก built-in ใส่ตู้เสื้อผ้า ใส่โต๊ะทำงานนะครับ ใส่อุปกรณ์แขวนผ้าตากผ้า ก็ยังมีพื้นที่เหลือ ห้องนี้อยู่ได้ 3 คนไม่แออัด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูระเบียงข้างหน้า นะครับ ข้างหน้าบ้านหลังนี้เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่ใช้บานเลื่อนด้วย แตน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  นี่ด้านหน้า มองไปก็เห็นบ้านใหญ่ สร้างแรงบันดาลใจครับ จากอยู่บ้านหลังเล็กๆ แรงบันดาลใจอยู่ข้างหน้า อีกไม่กี่ปีกูต้องไปสอยบ้านฝั่งนู้นอยู่นะครับ อันนี้ข้อดีครับ ใครมองไม่เห็นผมนี่แหละมองเห็นนะครับ ในหน้ามองเห็น ครับผม ก็ ผมกำลังจะพูดสรุปเลยนะครับ ใกล้จะปิดจบแล้ว ก็ ขายของก่อนดีกว่า ถ้ายังไงเข้าไปดูผมเนี่ยใน YouTube ภาษาไทยจิ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพจก็ภาษาไทยเหมือนกันจิ้นอสังหาริมทรัพย์ ทั้งสองช่องทางอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปดูแล้วก็ลืมไม่ติดตามให้ผมนะครับ ผมก็อยากมีแฟนๆมิตรรักแฟนเพลงของผมมากขึ้นนะครับ เข้าไปแสดงความคิดเห็นก็ได้นะครับ ว่าอยากจะให้ผม ทำ ลักษณะอสังหาริมทรัพย์ประเภทไหนนะครับ ก็เรามาปิดจบกันดีกว่า ก็อยากจะบอกว่า ทางเข้า 200 เมตรเอง ซ้ายเป็นทางด่วน ขวาเป็นตลาด มีห้างสรรพสินค้า มีมหาลัยพระจอมเกล้า แล้วก็มีโรงเรียนเพียบเลย บูรณศึกษา สารสาสน์วิเทศนะครับ ออกไปเลี้ยวขวาก็เป็น โรงพยาบาลบางประกอบ 3 มีวัดด้วยนะครับ เรียกว่าแหล่งชุมชนเชียวแหละ เข้ามา บ้านจอดรถได้3คันนะครับ อันนี้หน้าบ้าน หน้ากว้าง 4 เมตร เข้าไปในบ้าน ลึก 8 เมตรนะครับ กว้าง 4 เมตร ครัวประมาณ 4 เมตร มี 2 ห้องน้ำนะครับ ชั้นบนชั้นล่าง แล้วก็ห้องนอนก็ 2 ห้องนอนนะครับ แล้วก็มีระเบียงทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน ราคาประมาณนี้ลองพิจารณากันเอาเองแล้วกันครับ ประชาอุทิศ 119 ราคาไม่ถึง 1.5 ล้านน่าซื้อไหมครับ ลองเขียนกันมาได้นะครับ บอกมาได้เลยว่าซื้อไม่ซื้อนะครับ ไม่ซื้อเพราะอะไรซื้อเพราะอะไรนะครับ ก็ หากใครดูผมถึงจุดนี้แล้วก็ถือว่าผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านดูตั้งแต่ต้นจนจบ ผมขอขอบคุณมากนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ จิ้นอสังหาริมทรัพย์ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ